รัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมได้นำมิติทางศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม มาต่อยอดจัดกิจกรรมเป็นของขวัญปีใหม่เพื่อประชาชน ส่งมอบความสุขแบบวิถีไทย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พุทธศักราช 2568 ดังนี้ เสริมสร้างความเป็นสิริมงคล จัดกิจกรรมทางศาสนา สวดมนต์ข้ามปี ถวายพระราชกุศล เสริมสิริมงคลทั่วไทย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ 2568 ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง และ 76 จังหวัดทั่วไทย และออนไลน์ทั่วโลก เปิดจุดถ่ายภาพเช็คอิน ชมความงดงามวิจิตรการตา ด้วยแสงไฟยามค่ำคืน อารามอาราม 11 วัด 1 โบสถ์พราหมณ์ 1 พิพิธภัณฑ์ รอบเกาะรัตนโกสินทร์ เริ่มต้นปีใหม่ด้วยความภาคภูมิใจในความเป็นไทย เปิดแหล่งเรียนรู้ส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมทั่วประเทศ ได้แก่ อุทยานประวัติศาสตร์ โบราณสถาน พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ หอสมุดแห่งชาติ หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนิน หออัครศิลปิน หอภาพยนตร์ และอัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญให้ประชาชนได้สักการะบูชา นพพระปฏิมาเก้านครามหามงคล และชมเรือพระราชพิธี สีแห่งนครายามค่ำคืน วัฒนธรรมนำความสุข ร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดทั่วประเทศ จัดกิจกรรมศิลปะการแสดงพื้นบ้าน สืบสานประเพณี มอบความสุขในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ส่งต่อความสุขและความปรารถนาดี จัดแคมเปญให้หนังสือเท่ากับให้ปัญญา ลดราคาหนังสือด้านมนุษยวิทยา มอบหนังสือด้านศิลปวัฒนธรรมแด่คนที่คุณรัก จัดกิจกรรม Moralverse X Zoo ทำดีในโลกเสมือน ต่อยอดทำดีได้ในสวนสัตว์ แลกบัตรเข้าชมสวนสัตว์ฟรีทั่วประเทศ ส่งความสุขปีใหม่ ด้วยบัตรอวยพรอิเล็กทรอนิกส์ และมอบส่วนลดพิเศษ ผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมไทย ซีพอตจากผู้ประกอบการทั่วประเทศ สร้างค่านิยมในการมอบของขวัญแบบไทยๆให้แก่กัน ร่วมสร้างอาชีพ สร้างโอกาสไทย พลิกฟื้นเศรษฐกิจชุมชน ขอเชิญประชาชนชาวไทย ร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มอบความสุขแบบวิถีไทยเป็นของขวัญ ก้าวสู่ศักราชใหม่ด้วยความเป็นสิริมงคล สืบสานศิลปวัฒนธรรม ประเพณีที่ดีงาม และร่วมภาคภูมิใจในความเป็นไทย ตลอดปี ตลอดไป